สวัสดีค่ะ Welcome to Learning Tree ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Learning Tree นะคะ วันนี้พบกับครูพิมพ์นะคะในยุคโควิดนั่นเองนะคะ ซึ่งยุคนี้นะคะใครๆก็อยู่บ้านนะคะ ส่วนมากจะทำงานที่บ้านกันใช่ไหมคะ วันนี้นะคะทุกคนนะคะก็สามารถเรียนที่บ้านได้ด้วยนะคะ ในยุคโควิด fever ค่ะทำวิกฤตให้เป็นโอกาสนะคะ โดยได้รับความรู้จุใจไปเลยนะคะที่ Learning Tree นะคะ ภาษาอังกฤษออนไลน์นะคะ เหมาะสมกับยุคนี้มากๆเลย นักเรียนสามารถนั่งเรียนนะคะ เรียนรู้นะคะ ได้ทุกที่ทั่วโลกเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งนะคะครูพิมพ์ก็มีคอร์สออนไลน์ดีๆนะคะ ที่ครูพิมพ์ตั้งใจมากๆเลยนะคะ คอร์สนี้ และคอร์สนี้ก็เป็นที่ยอเป็นที่นิยมนะคะเรียนแล้วก็ได้ผลนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้จริงเลยทีเดียวนะคะ ชื่อว่าคอร์สอ่านออกเขียนได้นั่นเองนะคะ ซึ่งคอร์สนี้นะคะเหมาะสมกับทุกๆคนเลยนะคะ ที่อ่านไม่ได้ออกเสียงไม่ถูกต้องสักทีนะคะ คุยกับชาวต่างชาติทีไรนะคะ เขาไม่เข้าใจนะคะ คอร์สนี้จะช่วยได้เยอะนะคะ นอกจาก เขียนแล้วนะคะ อ่านแล้วนะคะ นักเรียนก็จะได้ฝึกออกเสียงจากคอร์สนี้ด้วยนะคะ โดยเริ่มตั้งแต่การฝึกออกเสียง A ถึง Z Basic พื้นฐานเลยนะคะ แล้วก็การออกเสียง Phonics นะคะ มาแล้วก็ไล่ลงมาเรื่อยๆ จนถึงการเทียบพยัญชนะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพยัญชนะไทยของเรา แล้วก็การเทียบสระด้วย แล้วก็ยังมีการเทียบพยัญชนะคู่ด้วยนะคะนักเรียน ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะ ทำไมเราต้องรู้ เพราะว่าเมื่อเรารู้ว่า พยัญชนะไทยของเราตรงกับภาษาอังกฤษอย่างไรนะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยเดาการอ่านออกเสียงของคำศัพท์ได้มาก แล้วก็ได้ง่ายยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วก็อีกทั้งนะคะ มีแบบฝึกหัดพร้อมเฉลย ซึ่งไอ้ช่วงตรงเฉลยนะคะนักเรียนจะทำให้นักเรียนเนี่ยรู้วิธีการออกเสียงของคำศัพท์นั้นๆ นักเรียนก็จะได้ฝึกทักษะการออกเสียงตามครูพิมพ์ไปด้วยนะคะ พร้อมกับรู้ลักษณะการออกเสียงนะคะ ซึ่งจะช่วยให้เราเนี่ยได้นะคะ ได้พูดกับชาวต่างชาติเนี่ยได้ถูกต้อง ได้ออกเสียงได้ถูกต้อง สุดท้ายแล้วเขาก็เข้าใจเราเลยนะคะ พูดครั้งเดียวเขาเข้าใจเราเลยนะคะ แล้วก็คอร์สนี้นะคะ ครูพิมพ์ยังพานักเรียนเนี่ยฝึกเขียนชื่อเฉพาะด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชื่อตัวเรานะคะ หรือชื่อสถานที่ต่างๆนะคะ จากภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทย จากภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ซึ่งตรงนี้จะทำให้เราเขียนภาษาอังกฤษได้คล่อง อ่านชื่อเฉพาะนะคะ เจอป้ายต่างๆเนี่ยอ่านได้คล่องเลยทีเดียวนะคะนักเรียน นี่ก็เป็นคอร์สออนไลน์นะคะ ที่ได้รับความนิยมสูงสุดนะคะ เรียนที่ไหนก็ได้ สมัครแล้วนะคะ เรียนได้ตลอดเวลาค่ะ ไม่มีวันหมดอายุเลยนะคะ เป็นคอร์สที่แบบทุกคนชอบมากๆเลยนะคะ ถ้าสนใจนะคะ สามารถติดต่อหาครูพิมพ์ได้ตลอดเวลาเลยนะคะ ที่เฟซ Facebook ของครูพิมพ์ชื่อว่า Learning Tree นะคะ หรือว่า ไลน์ แอดของครูพิมพ์นะคะ ชื่อตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็ครูพิมพ์ยังมีคอร์สฟรีดีๆนะคะ ลงใน YouTube ให้นักเรียนเนี่ยได้เรียนจุใจเลยในยุคโควิด fever นะคะ ชื่อว่าช่องฝึกพูดภาษาอังกฤษกับครูพิมพ์นั่นเองนะคะ ใครสนใจเรียนคอร์สออนไลน์ภาษาอังกฤษกับครูพิมพ์นะคะ ติดต่อหาครูพิมพ์ได้ตลอดเลยค่ะ Goodbye.